แซ่บแล้วพี่น้อง แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่ง แค่นี้ละจ้า เป็นอันแล้ว สวัสดีจ้า พ้อกับยายอ้วนพาแซ่บอีกแล้วจ้ะ นี่ยายอ้วนสิมาเฮ็ดต้มยำขาหมูนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวยายอ้วนจะล้างขาหมูด้วยน้ำส้ม แล้วก็เกลือจ้ะ จะบ่ได้มีกลิ่นคาวเนาะจ้ะเนาะ ล้างไปเลย ถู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 พี่น้อง ยายอ้วนก็ล้างด้วยเกลือกับน้ำส้มแล้วนะจ๊ะ สิมาล้างน้ำเปล่า ยายอ้วนก็สิล้างน้ำเปล่าจักสี่ห้าน้ำจ้ะ ล้างน้ำเปล่าจักสี่ห้าน้ำแล้วเราจะไปต้มนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวยายอ้วนทำวิธีต้มให้เบิ่งจ้ะ ตั้งน้ำแล้วนะจ๊ะเนาะ เพื่อต้มยำ ยายอ้วนก็ใส่เครื่องจ้ะ เครื่องยายอ้วนก็จะมีเครื่องต้มยำอะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะจ๊ะ ใส่เพิ่มอีกนิดหน่อย ใส่เกลือ ใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ นี่ก็รอให้น้ำเดือดจั่งใส่หมูเนาะจ้ะ น้ำก็เดือดแล้วนะจ๊ะ ยายอ้วนจะมาใส่หมูเลยจ้ะ หมูยายอ้วนก็ที่ล้างไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ยายอ้วนเฮ็ดชิ้นใหญ่ๆเลยจ้ะ สะใจเวลากิน <laughs> ไปเปื่อยชิ้นเดียวก็หนึ่งถ้วยแล้วจ้ะ เฮาต้มแบบนี้ ให้น้ำเดือดสักพัก แล้วเฮาก็เบาแก๊สนะจ๊ะ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ ประมาณ 2 ชั่วโมงจ้ะ มื้อนี้ยายอ้วนบ่ต้มเตาถ่าน ฝนมันออกสิตกจักหน่อยแล้วมันสาดใส่อันเตาเยอะ เราก็ต้มไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ถ้ามีฟองสิเราก็ต้องตักออกนะจ๊ะ ฟองคาวจริงๆเขาฮ้องฟองคาว ตักออกเลยค่ะ ถ้าเราเปิดไฟแฮงไปตลอด น้ำมันสิขุ่น น้ำต้มยำสิขุ่น มันจะบ่น่ากิน จะต้องเฮ็ดให้น้ำซุปใสๆ ซุปใสแต่นัว เนี่ยก็ตักออกไปเลยจ้ะ ยายอ้วนก็สิเคี่ยวไว้จั่งซี้เรื่อยๆนะจ๊ะ ประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วเราจั่งมาเบิ่งกันจ้า อันนี้ยายอ้วนก็เคี่ยวได้ประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วเนาะจ้ะ น้อยก็ยายอ้วนก็สิพอแล้ว ลองจิ้มเบิ่ง นิ่มแล้วจ้ะ เดี๋ยวยายอ้วนสิมาทอดพริกแห้งใส่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิมาปรุง ก็สิทอดพริกเลยเนาะจ้ะ ไว้ใส่ต้มยำ เวลาปรุงเราก็เอาไปใส่เลย โขลกใส่จ้ะ ทอดพริกแห้ง แก๊สบ่ต้องแฮงเลยค่ะ เดี๋ยวพริกไหม้ก่อน แค่นี้พอ ทอดให้สุกนะจ๊ะเนาะ ให้หอม เวลาเราไปใส่ต้มยำแล้วมันจะหอมจ้ะ ได้ประมาณนี้แล้วก็ปิดไฟได้เลยเนาะจ้ะเนาะ นี่ยายอ้วนก็สิมาปรุงเนาะจ้ะ นี่ยายอ้วนจะแยกปรุงเนาะจ้ะ เฮ็ดแค่ถ้วยเดียวจ้ะ เฮ็ดหลายเหลือแล้วมันจะเซ็ง ใส่พริกไปเลย ใส่พริกที่เราทอดไว้นะจ๊ะ ยายอ้วนกินรสจัดเนี่ย ใส่ชูรส รสดีจักหน่อยหนึ่ง ยายอ้วนสิบีบมะนาวใส่จ้ะ เบาแก๊สจักหน่อย ลองใส่ก่อนจักสองซีกนะจ๊ะ เพราะว่าเราเฮ็ดแค่ถ้วยเดียว น้ำปลานิดนึง สีเป็นตาเผ็ดบ่พี่น้อง ชิมเบิ่ง น้ำปลาอีกนิดนึง มะนาว มะนาวสรุปแล้วประมาณลูกหนึ่งจ้ะ ลูกกลางๆ บ่ใหญ่ แซ่บแล้วพี่น้อง แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่ง แค่นี้ละจ้า เป็นอันแล้ว คลิปนี้ก็คันถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายอ้วนแหน่เด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้า จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปของยายอ้วน สวัสดีจ้า